ปลาอยู่ไหนฮะ หมอปลาอยู่ไหนนี่
นี่ไงนั่งอยู่นี่
หมอปลาไม่ฉันไม่อยากจะเห็นหน้าอีหมอปลา
ทำไมอ่ะ
อยากจะดูดูหน้าน้องไอซ์สารวัตรของฉัน
<laughs>
ขอบคุณนะฮะ
โห
ไปอยู่บ้านกกอกนานแค่ไหนคุณไอซ์
สี่เดือนครับ
สี่เดือน
สี่เดือนเต็มๆเลย
สี่เดือน
คุณไปนอนกินอยู่บ้านกกอกเลยเหรอใครฆ่าชมพู่
ใช่ครับ ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่ะวันนี้ตำรวจเขาแถลงมาแล้วคุณว่ายังไงบ้าง
ตำรวจเขาก็บอกว่าเขาเขารู้ในใจครับ
ตำรวจรู้ในใจ
ใช่ครับ แต่ว่า
แต่ไม่บอก
คือเอา
รู้ในใจแต่ว่ายังบอกไม่ได้ครับต้องสืบสวนเพราะเขายังไม่ปิดคดีฮะเขาสืบสวนกันต่อ
ยังบอกไม่ได้
อ๋อยังไม่ปิดคดีก็เลยบอกไม่ได้
ไหนคุณลองสรุปในมุมนักข่าวที่คุณไปอยู่ในบ้านกกอกมาประสัก ขอบคุณนะที่มาจากอมรินทร์มาเยี่ยมเรานะฮะขอบคุณฮะเป็นผู้จัดการลุงพลเหรอทุกวันนี้
ไม่ไม่ครับ
คุณมาทำอะไร
มาทำข่าวเนี่ยนะครับพอดีวันนี้มีหน้าที่มาตามข่าวเรื่องนี้ก็เลยตาม
ตามลุงพลไงตามลุงพล
อ๋อตามลุง
และ
ตลอด
พล
เป็นนักข่าวเซเลบครับผม
และรายการผมกำลัง on air อยู่นะครับ
เออตามติด
รายการผม on air อยู่
มีแฟนยัง
อะไรนะครับ
มีแฟนยัง
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีเหรอ
ครับ
เออ
อายุเท่าไหร่
ข้างหลัง
อายุยี่สิบหกครับ
มะตูมเป็นยังไงลูกไอ้
<laughs>
อยากได้มากหนูหนูผัวทิพย์ของหนูไปก่อนเถอะลูกนะ
อ๋อผัวมโนเหรอ
ผัวทิพย์ของหนูไปก่อนอย่างนี้ไอ้มีแฟนไหมเอาจริง
อ๋อ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ชอบแบบไหน
ก็ คุยแล้วเข้าใจครับ
อ่า
อ่า
คุย
เข้าใจครับเข้าใจ
ครับผม
เอาอย่างนี้ก่อนที่จะคุยกับลุงพลป้าแตนไอ้ลองสรุปโดยรวมที่วันนี้ผบตรคนใหม่เนี่ยเขาสรุปว่าคดีนี้มันออกมาเป็นยังไง
ครับ จริงๆแล้วแกก็สรุปก็จริงๆเนื้อหาข่าวที่ออกมาก็น่าจะตรงกับที่ ตัวผบตรสรุปออกมานะฮะแต่เบื้องต้นเองก็คือเบื้องน่าจะบอกว่าคดียังไม่ปิดต้องมีการสืบสวนกันต่อเขาขอระยะเวลาประมาณสักปีหนึ่งอะฮะ
ฮะอีกปีหนึ่งเลยเหรอ
ปีหนึ่งในการสืบสวนสอบสวนแล้วก็ค่อยยื่นอัยการว่าจะมีการแบบพักคดีหรือว่าอะไรเงี้ยครับค่อยตามกระบวนการแต่ว่าในฐานะที่ตัวของท่านสุวัสด์เนี่ยเป็นผบตรแล้วก็บอกว่าจะทำต่อไปเรื่อยๆมันยังมีส่วนที่ต้องสืบสวนต่อเลยครับแต่แกก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องสืบสวนอะไรครับ
โอ้โห
อื
นี่แหละอันนี้คือเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้น
ม ครับ
นะฮะวันนี้เห็นไหมมุมของนักข่าวเขาสรุปกันมาอย่างนี้
ครับผม
ผม
สรุปแล้วคุณไปอยู่บ้านกกอกสี่เดือนเลยเหรอ
สี่เดือนครับ ก็
แล้วคุณตัวคุณคุณคุณรู้ไหมว่าใครฆ่า
ไม่รู้ครับก็ไปก็ทำข่าวเหมือน วันนี้มีประเด็นอะไรก็ไปทำไงครับก็ไปค้นหาความจริงเหมือนกันแต่ว่า สุดท้ายตำรวจต้องเป็นคนสรุปฮะ
อ
ว่าคือใคร
อ
ืมื
ม
เด็กไม่มีทางเดินขึ้นไปได้
ใช่ครับ
เท่าเท่าที่เราประเมินนะครับก็วันนี้ผบตรก็บอกแล้วฮะว่าแพทย์ก็ยืนยันแล้วว่าเด็กเดินไปเองไม่ได้ครับ
อืม
ไม่มีทางเดินขึ้นไปได้แน่นอน
อ่าฮะ